The Scary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดยวิมานทิพย์ วิมานทิพย์จำหน่ายโลงศพ และมีทีมงานที่มีประสบการณ์ พร้อมเคลื่อนย้ายศพ 24 ชั่วโมง จัดได้ทั้งแบบไทย จีน คริสต์ติดต่อที่วิมานทิพย์ ไปหลอนกันครับ
ตั้งชื่อเรื่องว่าแดนดินถิ่นเมืองผี โอ้โหอ้าวเป็นไงพี่พีเชิญเลย
ตั้งชื่อเรื่องได้ไม่อะไร
ทำไมอ่ะ
<laughs> พี่อะส่งชื่อเรื่องไป Amazing Thailand
อ๋อ
ท่านเปลี่ยนชื่อเรื่องพี่เลย
อ๋อก็เหมือนกันแหละความหมายก็พอๆกันแหละลองฟังดูลองฟังดู
นะ
ได้
เรื่องนี้พี่จำไม่ได้พี่ฟังจากไหนมาเนาะใครเล่าไม่รู้อะนานละนานละมันอยู่ดีมันนึกออกมาเองมันไอ้ฝนมันโทรมาพี่เฮ้ยเรื่องนี้กัน
ครับ อืม
ชื่อตัวละครพี่จำไม่ได้นะแต่น่าสมมุติแล้วกัน
ครับ
คุณหนึ่งเนี่ยเขาทำงานในออฟฟิศเกี่ยวกับ คือกึ่งลักษณะว่า เป็นโปรดิวเซอร์ทางทีวีใช่ไหมเหมือนคล้ายๆสมัยก่อนตอนที่นัทเคยจัดอยู่ที่ช่องไลฟ์อย่างเงี้ยเขาไปทำแนวนั้นอ่ะ
อืม ครับ ครับ
เขาก็มีข้อมูลต่างๆในประเทศไทย ปรากฏว่า เพื่อนเขาเนี่ยชื่อ แอนแล้วกัน
ครับ
บอกเฮ้ยมึงแกพอมีเนี่ยแหล่งต่างๆในประเทศไทยใช่ไหม หนึ่งบอกโอเคใช่แอนทำไมหรอบอก
ครับ
พอดีฉันน่ะ จอเนี่ยเป็นเพื่อนฉันที่อเมริกาเนี่ย
อืม
เขาจะมาไทยทำสารคดีในเมืองไทย
ครับ
เขาจะวานเนี่ยเขาเลยเนี่ย จ้างฉันน่ะแล้วก็ให้ฉันหารถ ให้เขามาแบบอย่างเงี้ยฉันเลยจะวานจ้างแกต่ออีกทีนึงแกสนใจไหม
อืม
ก็เป็นเมย์พาไปเงี้ยบอกโอเคเพื่อนซีเรียส แต่พอจอนมาถึงเมืองไทยเนี่ย
อ๋อ
เขาอยากไปภูเก็ต ไม่ใช่ภูเก็ตมั้งภูเก็ตทางใต้ภูเก็ตไปพีพีพวกเนี้ยไอ้กระบี่อ่ะ
ครับ
อันหนึ่งก็โอเค แต่จอนน่ะ มันไม่ได้กะเครื่องขึ้นเครื่องบินมันกะขับรถไป นัด
อืม
ลากหมดซึ่งไอ้หนึ่งอ้าว มันก็เข้าใจแค่ พาเที่ยวในแถบๆนี้แล้วก็ นั่งเครื่องบินไปอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ปรากฏว่า มันไม่เป็นตามที่หนึ่งคิดเนี่ย สุดท้ายก็ต้องไปอ่ะพอรับงานแล้วอ่ะ
อ้อ
ก็ออกรถไปกลางคืนเลยนะช่วงออกเย็นๆค่ำๆเนี่ยเพื่อไปกระบี่ ก็ขับรถไป หนึ่งขับแอนนั่งหน้าหนึ่งที่บอกกู
ครับ
ก็ไม่อยากจะขับรถกลางคืนนะมันไกลใช่ไหมกรุงเทพไปกระบี่นี่ไกลนะ
ไกลครับ
ก็น่าจะรู้ใช่ไหม
อือฮึ
ไอ้จอนนั่งหลังไอ้จอนก็บอกมึงจะเอาบรรยากาศคือ เขาก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆไงระหว่างทาง
ครับ
เวลาค่ำคืนเนี่ยเขาบอกกลางวันเบื่อละถ่ายกลางคืนบ้างเนี่ย ก็ขับไปเรื่อยๆ ในตัวเมืองก็ไม่ซีเรียสใช่ไหมนัทแต่พอออกจากจังหวัดเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เหมือนกรุงเทพแสงสีมันหายไง เหมือนกับการเป็นทุ่งนามั่งต้นไม้เต็มหมด ขับเรื่อยๆเนี่ย ไอ้จอนเนี่ยมันก็พูดเหมือนต่อยหอยตลอดทาง
ครับ
เป็นภาษาอังกฤษอะซึ่ง แอนก็ฟังหนึ่งก็ฟังออกอะ มันก็ถามนู่นถามนี่ตลอดอะ จนกระทั่งไปเข้าจอนหนึ่งก็บอก นึกมันหลับมันไม่หลับมันก็บอกว่านี่คุณหนึ่ง ได้ข่าวประเทศไทยผีดุไม่ใช่เหรอ
อ้อ
เนี่ยเขาบอกมีผีเยอะอย่างนี้เราพูดเวลากลางคืนนะไปต่างจังหวัดอ่ะคนขับบางทีมันก็รู้สึกวิตกจริตถูกไหมนะ
ครับ
ไอ้เจ้าหนึ่งก็เลยไม่มีหรอกค่ะก็เป็นเขาว่ามาอย่างนั้น
อืม
แอนเนี่ยผมได้ฟังมาเนี่ยเขาบอกคุณมึงเนี่ย แต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะแต่ว่ามีคนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยผีเยอะมากอย่างงู้นอย่างนี้ เนี่ยผมอยากเห็นจังเลย
ครับ
แอนบอกเรื่องพูดทำไมวะและแอนคนกลัวมานะ
เออ อ้อ ๆ
แอนบอกไม่มีอะไรหรอกคุณนอนไปเถอะไอ้นี่ก็กลัวละสิกลัวละสิก็หัวเราะ สักครู่หนึ่ง ช่วงหนึ่งคุยกับแอนก็คุยไปเรื่อยๆฐานะเป็นแบบคุยเป็นแก้เหงานะมันก็คุยหนึ่งบอกไม่ไหวอ่ะอยู่ดีไอ้จอนก็พูดขึ้นมาอีก
ครับ
เนี่ย ผมว่า บรรยากาศแบบเนี้ย มันน่ามีผีนะ ผมจะได้ถ่ายรูปเก็บไว้เนี่ย แอนก็โอ้ยอย่าพูดเลยจอนนอนไปเถอะ เนี่ยฉันกลัวนะไอ้จอนก็หัวเราะอีกกลัวอะไร ถ้าถ่ายได้นะถ้าเจอนะผมจะถ่ายรูปเลยเนี่ย จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยจะได้ดังเลย
อืม
หนึ่งมันก็ขับรถด้วยสมาธินะแล้ว ใช้สมาธิขับก็ไม่อยากจะโต้ตอบอ่ะ มันก็เงียบอีกก็หัวเราะมีเคฮาหัวเราะก็นั่งมันก็ร้องเพลงของมันเจจอนบอกปล่อยมันปล่อยมัน สักพักหนึ่ง อีกละคุยละ มันน่ามีผีเนาะ
ครับ
ผมอยากเห็นจริงๆนะ
เออเอาสิ
ผีไฟเนี่ย แอนบอกพอเธอจอน หนึ่งให้หนึ่งมันสมาธิขับมันไม่สมาธิขับนะ มันก็ <laughs> หัวเราะอีก สักพักหนึ่งเนี่ย ไอ้หนึ่งขับรถอยู่เนี่ย ก็มันรู้สึกว่ามันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอ่ะด้านขวามืออ่ะ ของรถอ่ะด้านทางข้างทางนะข้างทางนะ
อือฮึ
ว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มอ่ะ หนึ่งก็มอง ไม่อยากอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดคิด สักพักหนึ่ง มันมีเงาด้านซ้ายเช่นกันอ่ะ คราวนี้แอนบอกไอ้หนึ่ง ไอ้หนึ่ง เห็นข้างหน้านั่นไหมด้านซ้ายมือเนี่ย มันเหมือนมีร่างมันร่างคนนะเว้ย ไอ้หนึ่งบอกว่า อย่าพูดอย่าพูด มันเป็นคนเดินข้างทางนะ
ครับ
แต่คนคนเนี้ยยิ่งขับใกล้อ่ะ มันสูงผิดปกตินะ
เออ
มันปกติคนเราคนไทยอ่ะ คนไทยอ่ะเต็มที่170ถึง180ถูกไหมมาตรฐานคนไทย้
อา ก็ประมาณนั น
แต่นี่มันสูงมากกว่านั้นนะ แล้วมันไม่ได้ริมมันเดินมันได้ดูถนนนะมันเดินตรงทุ่งนานะ
โอ้โฮครับ
ว่าสูงประมาณ 5-6 เมตรอะ
ฮะ
5-6 เมตรเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตามเงาตามต้นไม้ใช่ไหม
โอ้โฮ ครับ
ไอ้หนึ่งบอกว่านัดแอนเงียบช่างมันช่างมันอีบ้าเนี่ยตื่นมามันรู้เรื่องอีก ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เห็นอีกแล้ว แอนบอกไอ้หนึ่ง รู้แล้วเงียบๆไปอย่าทักอย่าทัก
เออๆๆๆๆๆ
เท่านั้นแหละจอห์นพูดว่ายูอะไรอะอะไรอะ อันนั้นอะไรอะ แอนบอกไม่มีอะไรต้นไม้ ต้นไม้อะไรมันโยกเดินได้เนี่ยมันคนเดินเลยเนี่ย หนึ่งบอกโอ้ไม่มีอะไรหรอก เป็นต้นไม้เป็นเงานะคุณ จอนก็หูลุกลักตาสว่างเลยนะ
อืม
กล้องมาละหน่อยกว่า สักพักนึง มาทั้งขวายแล้วยูหนึ่งคุณหนึ่งจอดหน่อยจอดหน่อยจอดหน่อยเนี่ยได้ของอะไรอ่ะ
ครับ
มันเหมือนเป็นเงาคนเลยกำลังเดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินสวนมานะ เดินสวนมาทางรถอ่ะ ไอ้จอนเนี่ยพยายามจะถ่ายรูปนะแต่มันก็ถ่ายไม่ทันอ่ะบอกหยุดจอดก่อนหนึ่งบอกจอนหยุดเถอะหยุด จอนบอกอะไรอ่ะ มันเป็นต้นไม้เป็นเงากลางคืน
อ้อ
สักพักหนึ่งก็ เงียบบรรยากาศในรถก็เงียบจอนที่ก็เหมือนพยายามเอามองเอาหน้ามาคืออิงแบบอยู่ระหว่างช่องระหว่าง คนขับคนข้างหน้านะตรงกลางอ่ะเขาพยายามมองกระจกอ่ะ
ครับ
ว่าข้างหน้ามีได้หรอวะ ตอนเนี้ยแอนกลัวมากแอนต้องสั่น
อืม
ผมจะบอกแอน แอนใจเย็นแอน จอนบอก แอนคุณกลัวอะไรนักหนาเนี่ย นึกออกต้นไม้ไงคุณกลัวทำไมอ่ะ
อืม
อ๋อเปล่าเปล่าที่ฉันรู้สึกไม่ค่อยปวดท้องอ่ะ อากาศแอร์มันเย็น จอนบอกเย็นอะไรผมว่าผมร้อนนะเนี่ย ไอ้หนึ่งบอกว่า จอนนอนไปเถอะอีกไกลเลย เดี๋ยวพรุ่งเช้าคุณไปถึงนั่นคุณต้องรีบถ่ายทำไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็อยู่ช่วยพวกคุณแหละแต่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรอ่ะ มันก็ทิ้งช่วงใหญ่ๆเลยมันก็ไม่มีอะไรล่ะ
อืม อืม
จอนก็ คงไม่มีอะไรมั้ง มันก็เอนตัวกลับไปนั่งหลังอ่ะ หนึ่งบอกโอเคเงียบละบรรยากาศ มันเงียบได้ไม่นานบรรยากาศในรถเงียบแล้วเงียบอ่ะแอนก็เงียบไม่อยากจะพูดอะไรแล้วอ่ะ
ครับ
สักพักหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอีกแล้วหนึ่ง
อ้อ
มีร่างคนเดินสวนอีกแล้วนะ
ครับ อ้อ
หนึ่งตรงเนี้ยบอกฝั่งข้างซ้ายคือมันเห็นชัดไงก็มันเป็นร่างจริงๆอ่ะนะ
ครับ
ถึงแม้มันอยู่กลางทุ่งก็ตามแต่มันเห็นชัดกันเนี่ยเพราะมันเป็นทุ่งมันมีต้นไม้อะไรเลยนะ
อืม
มันเป็นคนอ่ะมันเดินสวนมา หนึ่งบอกว่าแอนแกหลับตาไม่ต้องใจไม่สนใจแอน เพราะแอนไอ้หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวแต่ถ้าเจออย่างนี้มันก็หวาดถูกไหมนะ
ครับ
เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่นไวๆอีก สักพักหนึ่ง อยู่เมื่อกี้อะไรสวนไปฮะมาละไอ้จอนแม่งตื่นมาพอดี
อ้อ อ้อ
หนึ่งบอกสวนอะไรเมื่อกี้นี่ไง ไม่มี แล้วครั้งเนี้ยมันยิ่งหนักขึ้นเพราะมองไปไกลๆอ่ะนะ
ครับ
มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างค่อมถนนอยู่นะ
อืม
บนต้นไม้คู่หนึ่งแต่มองจริงๆเข้าไปอ่ะ มันเหมือนร่างร่างหนึ่งอ่ะ ไอ้จอบอกเอ้ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะ หนึ่งบอกว่าต้นไม้มั้งแต่มันเหมือนไม่ใช่ต้นไม้มันคือมันยืนค่อมถนนเลยนะ
โอ้โฮอ้อๆ
ด้านซ้ายและด้านขวา
อ้อ
อุ้ย Amazing Thailand
ครับ
อะไรอ้วกอะไรอ่ะจอดรถจอดรถจอดรถรถก็ผ่านลอดเนี่ยไอ้ซุ้มนี่ไปอ่ะ
อืม
บอกได้ผมยืนนะผมจะลงไปดูซิมันคือต้นไม้จริงไหมอย่างงูเนี่ยผมจะถ่ายทำ แอนบอกจอนหยุดเดี๋ยวนี้หยุดพอแล้ว คุณ ฉันไม่ไหวแล้วนะ แอนเริ่มสติแตกไอ้จอนก็แอนวีนเนี่ยมันก็เงียบ
อ้อ
มันอะไรอย่างพวกคุณเนี่ยคุณจะกลัวอะไรนักหนาเนี่ย
อ้อ
แอนก็สั่นจะลมน้ำตาเริ่มไหลแล้วหนึ่งบอกแอนไหวว่าแบบเฮ้ย ไม่ไหวจริงๆว่ะ ฉันว่าเมื่อกี้อ่ะ มันผิดปกติมากกว่านั่นอีกนะ
ครับ
มันยืนค่อมแล้วนะถนนน่ะใช่หรือเปล่าฮะ ไอ้หนึ่งบอกฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำไมดีวะ หนึ่งบอกเฮ้ย เลี้ยวเข้าวัดดีไหม
อืม
แอน ไปหาวัดไหว้พระสักครู่ดีกว่าวะ
ครับ
แล้วม็อบเวลานั้นน่ะมัน <coughs> 5 ทุ่มเที่ยงคืนวัดที่ไหนจะเปิด จริงปะ
อาถูกครับ
แต่ที่คือที่พึ่งทางใจของมนุษย์คือคนไทยอ่ะเข้าวัด เป็นอะไรที่ happy ที่สุด
อืม
แต่วัดกลางคืนก็น่ากลัวถูกไหม
ถูก
แต่เขาไม่คิดข้อนั้นเวลานี้แอนพูดว่าดีว่าหาพระก่อนหาพระก่อน
อืม
แล้วช่วงที่หาพระก่อนเนี่ย ไอ้จอนบอกเฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะเงาตะคุ่มตะคุ่มอีกแล้วอ่ะเหมือนคนเดินมาอีกแล้วอ่ะ ตอนเนี้ย
ครับ
วิธีที่สุดก็คือทำให้บรรยากาศในรถอ่ะ มันสว่างถูกไหมถ้าข้างในมืดแต่ข้างนอกจะมองเห็นข้างนอกชัดถูกไหมนะ
อืม
ไอ้หนึ่งเนี่ยแกล้งเปิดไฟในรถ และแอนบอกมึงรื้อของในข้างหน้านั่นน่ะหรือก็อีตรงกล่องคอนโซลน่ะ
อืม
เพื่อให้บรรยากาศแบบมันผ้าตาผ้าไปให้จอมันหายบ้าสักทีเถอะ
ครับ
บอก ซึ่งหนึ่งก็ขับผ่านจุดนั้นอะไรปุ๊บปิดไฟปิดไฟ ไอ้จอนบอกอะไรของคุณเนี่ยเปิดไฟปิดเนี่ยบอกจอนคุณนอนไปเถอะ
อืม
แล้วข้างหน้าปิดมีป้ายวัดเขียนไปตรงไปเลี้ยว ด้านขวามือจะมีวัดวัดหนึ่งเนี่ย แอนบอกเฮ้ยถึงวัดเลี้ยวเถอะเลี้ยวเถอะ หนึ่งบอกโอเค แน่ใจนะเข้าวัดเข้าวัดไหว้พระก่อนยังดีถึงแม้กลางคืนอย่างน้อย ได้ไหว้พระก็สบายใจแล้ว
ครับ
ก็เลี้ยวเข้าไป ว่าต่างจังหวัดนะบางทีมันก็เป็นมันไม่อยู่ริมถนนจริงมันต้องอาจจะเข้าซอยนิดนึงอ่ะ
อืม
ก็เลี้ยวปุ๊บก็ตรงเข้าไปปุ๊บมันก็เป็นเหมือนกับ ท้อง ต้นไม้นะสองข้างทางประมาณ50 เมตรก็ผ่านซุ้มประตูวัดเข้าไป
ครับ
พอซุ้มประตูวัดปุ๊บเนี่ย แอนก็บอกเฮ้ย ด้านหน้าคือโบสถ์นะเฮ้ย ทำไมยังมีคนขายของวะ มีป้าคนหนึ่ง ขายดอกไม้อยู่อะในซุ้มทางเข้าวัดอะด้านซ้าย
อ้อ
นี่ขายเสร็จปุ๊บ <coughs> เปิดใช้ไฟแรงเทียนอะสีส้มๆอะ ทำให้เห็นไงว่าขายดอก ขายพวกดอกไม้ธูปเทียนอยู่อะ และด้านข้างๆร้านเนี่ย ก็มีรถเข็นของลุงคนหนึ่งอะ ขายพวกถั่วต้มมันต้มอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เฮ้ยมีร้านขายของด้วยเว้ย แล้วมีร้านนู้นร้านนี้อยู่อะ ฝรั่งบอกอุ้ยโอเคฝรั่งมันก็ถ่ายดูอุ้ย Amazing Amazing เนี่ย5 ทุ่มเที่ยงคืนยังขายอยู่เหรอ
อ๋อ อ้อ
แล้วแบบนี้โอ้ยอย่างเงี้ย แอนก็บอก หนึ่งบอกเฮ้ยเดี๋ยวฉันว่า เราไหว้พระสักครู่หนึ่งฉันหาอะไรเคี้ยวเล่นดีกว่าว่ะซื้อถั่วต้มดีกว่า
ครับ
ก็เลี้ยวเข้าไปฝรั่งอุ้ย Amazing Amazing พยายามจะเอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายร้านค้าไง แปลกไงคือแปลกสำหรับมันน่ะ
อืม
เสร็จก็ผ่านตรงนี้ไปก็ขับรถไปนิดนึงก็เป็นถึงวัดละ
ครับ
ลงโบสถ์ละก็เลี้ยวเข้าไปเสร็จปุ๊บหน้าโบสถ์ปิดโบสถ์ก็ปิดนะ แต่ด้วยความที่คนมันสภาวะจิตใจตอนนี้ไม่ไหวแล้วไง
อืม
แอนกับหนึ่งก็ลงจากรถฝรั่งก็ลงมาบอกโอ้อันนี้ก็พูดไปของมันนะ
อือฮึ ครับ
แอนกับหนึ่งก็เดินไปที่หน้าโบสถ์ไหว้พระไหว้สวดมนต์นั่งไหว้อยู่เนี่ยขอพรพระจากหน้าโบสถ์อ่ะ
อืม
สักครู่ใหญ่ๆ ไอ้จอยบอกโอ้ยยู เมื่อไรเนี่ยเดี๋ยวจะไปเดินร้านค้าหน่อย แต่ตอนนี้สภาวะแอนเนี่ยบอกขอสักครู่นึงเฮ้ยหนึ่งใจเย็นว่ะขอให้ฉันปรับอารมณ์หน่อยอยู่ในวัดอย่างน้อย ใกล้ชิดพระก็ยังดีอ่ะ
อือๆๆ
ประมาณ10 กว่านาทีไอ้จอนโวยมาบอกเฮ้ยไปที่เฮ้ยไปซื้อของเนี่ยตรงนั้นอ่ะผมจะไปดูร้านค้าหน่อยนี้ไง
ครับ
โอเคกะขึ้นรถ
อ้อ
ก็ขับออกมา ไฟหน้าสว่างสาดเข้าไปร้านค้าซึ่งประมาณไม่ประมาณ10 นาทีอ่ะ แต่ตอนนี้ร้านค้าไม่มีคนนะ ไม่มีคนขายเลยแม้แต่ร้านเดียว
ครับ ครับ
และขาย2-4 ร้านตอนนี้ร้านค้าทุกร้านปิดหมด แต่สำคัญที่สุด จอดรถมองไปอ่ะ ร้านแต่ร้านนะเป็นร้านที่ร้างนะ
อืม
มันขายที่บอกป้าขาย ดอกไม้เนี่ยมันทรุดโทรมแบบหลังคาพังลงมาแล้วนะอยากได้เต็ม
ครับ
แล้วร้านที่บอกว่าลุงขายถูกต้มมันต้มอ่ะ ก็ไปใช้ไฟหน้ารถสาดเข้าไปไง
อืม
มันเต็มไปกิ่งไม้ใบไม้เต็มหน้ารถไปหมดเลยนะ
ครับ
ยางไอเนี่ยยางรถเข็นอ่ะมันแฟบแล้วอ่ะนะ
อ้อ
แล้วร้านอื่นก็เป็นร้านที่แบบเพิงหมาแหงที่มันพังหมดแล้วอ่ะนะ มันไม่เหมือนกับตอนแรกที่เข้ามาเห็นไง
อืมอืม
เท่านั้นนะฝรั่งแม่งร้องไห้เลยตอนเนี้ย
อ๋อกลัวจริงแล้ว
ทั้งเนี้ยฝรั่งร้องไห้เลย
อืม
แอนแม่งก็ช็อกแต่ตอนเนี้ยพอฝรั่งช็อกกว่าโฮกว่าเนี่ย ไอคนที่สติแตกตอนต้นคือแอนแต่ตอนนี้แอนต้องปลอบฝรั่งอ่ะ ว่าใจเย็นยูใจเย็นใจเย็น สองคนเนี้ยต้องมาปลอบมันอ่ะจนไอ้ฝรั่งพูดว่าออกเถอะพาผมออกไม่ไหวแล้วผมรับไม่ได้คือแม่งช็อกอ่ะ เพราะมันเห็นอยู่แล้วเป็นร้านค้าแต่พอตอนนี้มันเป็นร้านที่ร้างอ่ะนะ
อืม
พอขึ้นรถเสร็จก็ออกมาฝรั่งเงียบกริบตลอดทางเลย
ครับ
มาถึงกระบี่อ่ะฝรั่งไม่พูดอะไรเลยแล้วหลังจากถ่ายทำคลิปนั้นฝรั่งแบบ
อื้อฮือ
สงบเสงี่ยมเจียมตัวจนกลับ เดินทางมาถึงสนามบินและกลับประเทศอเมริกา
ครับ
เรื่องต่างๆก็มีประมาณนี้
อื มสิ่งที่เขาเจอน่าจะเป็นเปรตเปล่าพี่พี
ก็ไม่รู้ไง
อ้อ
อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้อาจจะมันพูดอยากเจอใช่ไหมก็ทำให้เห็นสักทีไง
แต่ตัวสูงเลย เออๆๆเออ แล้วเขาจะอยากเห็นไปทำไมบเขาอยากรู้อย่างงี้เหรอ
Amazing Thailand ไง
อ๋อ Amazing Thailand นะฮะ
เห็นเขาเล่ามาตามสารคดีนู่นนี่นี่โอ้ยมีก็อยากจะเห็นมั่งไง
อ้อ เรียบร้อยกลายเป็นแบบหายซ่า
รับน้องเลย
รับน้องรับน้องเจอของจริงเข้าไป เจอผมว่าเขาทะลุไปอีกมิติหนึ่งอะมิติทับซ้อนอะ
ก็มีส่วน
ถูกไหมพี่เพราะว่าตอนเข้าไปเฮ้ยก็ยังมีร้านอยู่นี่แต่ทำไมตอนออกอ้าวอ้าวไม่ใช่เลยเป็นร้านร้างหมดเลยอะ
อาจจะมีจริงๆก็ได้ในอดีตไง
เออก็จริงก็จริงก็จริง นะฮะ เนี่ยพี่อินโทรวอนจัดผีไทยจัดให้เลยครับ
หายซ่าเลยไง
เจอของจริงจากคุณชลอาทิตย์ นะฮะอ่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ นะครับแหมวันนี้
สั้นๆนะพอดีสายด่วน ใต้
ไม่เป็นไรไม่คือ
สายด่วนตอน 2 ทุ่มทุ่มกว่า 2 ทุ่ม
ไม่คือเอาจริงๆนะผมมีข้อสงสัยจริงๆนะ คือหลายผมหลายฟังหลายสายแล้วที่บอกว่า วันนี้เรื่องผมสั้นนะครับ เอาจริงๆนะเรื่องสั้นก็ได้ใจความนะ
นะพี่อะจริงๆโดยส่วนตัวนะ
อ้อ
ตั้งแต่ จำได้สมัยก่อนตั้งจัดเนี่ยช็อปถูกป่ะ
อ้อ
ที่อดีมันจากนัดอ่ะพี่ชอบฟังแบบเรื่องสั้นๆนะคือ
ครับ
ยาวไปพี่ลำดับเหตุการณ์ฟังคนเล่าแบบ เออพูดง่ายเหมือนสมมติเล่ายาวใช่ไหม
อ้อ
บางทีเราจินตนาการตามแล้วถ้าตัวละครเยอะพี่ลำดับตัวละครไม่ทันกับเขาไง
อื
เข้าใจป่ะ
มๆ เข้าใจเข้าใจคือผมจะบอกว่าเรื่องสั้นเรื่องยาวคือเรื่องสั้นก็มาเล่าได้เราก็เลยงงว่าทำไมเรื่องสั้นทุกคนต้องบอกขอโทษนะวันนี้เรื่องสั้นคือเราก็บอกเราผมก็จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรเลยสั้นแต่หลอน ก็สนุกนะมันสนุกอีกแบบหนึ่งนะอย่างบางที แน่นอนแต่ถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำอะมันมีเรื่องราวในรายละเอียด detail นั้นน่ะเยอะแยะมากมาย
เอออันนั้นอ่ะใช่
ถูกไหมพี่แต่ถ้าเป็นเรื่องผีอะผมว่าผีอะมันไม่มีเหตุผลในการเจอหรอก
ถูก
มันอยู่ที่ อยู่ที่ดวงณตอนนั้นแล้วกันที่การกับการเจอผีอะจังหวะเออมันคงจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจออะไรเงี้ยแล้วก็พอสั้นหลายคนก็ไม่อยากโทรมาเล่าเพราะว่ามันสั้นแต่จริงๆเรื่องสั้นๆน่ะ
จังหวะ เออ เรื่องสั้นเรื่องยาวมันได้หมดจริงๆเออเพราะว่าเราติดภาพลักษณ์สมัยก่อนจำได้นะตอนที่นัดจัดตอนนั้นนะ
มันสนุกนะ จำได้จำได้
เรื่องสั้นๆมันไม่ยาวมากอะถูกป่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าฟัง
ใช่ๆ คือ
เมื่อก่อนเรื่องหนึ่ง3 คืนอย่างเงี้ยไอ้เรื่องหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง3 เรื่องอย่างเงี้ยมันเรื่องละ20 นาทีเงี้ย
ใช่
เออพี่ชอบแบบนั้นมากกว่าไงโบ๊ะบะจบเร็ว
เมื่อ เมื่อก่อนตอนอยู่ The Shock ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะ เรื่องหนึ่งอะ15นาทีเอง
ใช่
จริง
อืม
อ้อนะเพราะฉะนั้นเรื่องสั้นเรื่องยาวไม่เป็นไรครับได้หมดเลยครับที่นี่รับฟังหมดเลยครับแล้วก็ผมว่ามันสนุกทุกเรื่องเลยครับที่โทรมาเล่ากัน
จริงๆอ่ะ จริงๆก็อยากจะเล่าเรื่องแต่มันเป็นเรื่องเก่านะที่เราพี่เล่าให้นะตั้งแต่แรกๆที่พี่อ่ะ
อืม
หลงมิติอ่ะจำได้ป่ะ
โอ้โฮพี่พีเอาจริงๆผมฟังเรื่องผีเป็นหมื่นเลยครับ จำไม่ได้
เออ กลัวเดี๋ยวว่าบางทีบอกเอ้ยเล่าแล้วดีว่าเงี้ยแล้วก็ไม่อยากจะเพราะเรื่องนั้นประสบการณ์ตรงเลยจริง
อื มๆๆ
เออในกลางวันด้วยแต่ที่นัดพูดว่าหลงมิติอ่ะ
ครับ
อันนั้นที่บอกเลยว่าไม่รู้ว่าหลงมิติหรือเปล่าแต่พี่เจอตอนบ่าย
อืม
3 โมงพร้อมรุ่นพี่และรุ่นน้องคนหนึ่งอ่ะ
อืม อืมครับ
เออยังงงหาคำตอบไม่ได้ถึงทุกวันนี้
เออ
ว่ากูไปได้ไงวะ
บางทีมันเรื่องบางเรื่องมันก็หาคำตอบยากแล้วก็บางทีการหาคำตอบก็ไม่รู้จะเอาคำตอบนั้นไปทำอะไรเหมือนกัน
ขับไปดูด้วยนะตอนหลังขับกลับไปดูด้วยนะก็เออก็ไม่มีนะแล้วตอนนั้นไปได้ยังไงวะ
เออ อืม ครับครับ
เออ
โอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่
ว่างๆมาแล้วงานวันว่างเดี๋ยวถ้าจะเอาเรื่องนั้นมาดีรันให้ฟังแล้วกัน
ได้เลยได้เลยอ้าวก่อนจะวางฝาก จะต้องติดตามพี่พีทางไหนอะไรยังไงครับ
ก็ติดตามถ้าอยากเจอผมก็ช่องนี้ฮะบางทีน้องฝนก็ติดต่อให้ผมมาเล่าอย่างมาสมัยก่อนเนี่ยถ้าเพื่อนๆสายใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยรู้จักผมนะแต่พวกสายดึกดำบรรพ์เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยก็จะเล่าทุกศุกร์
ครับ
แอดมินหลังไอ้เจ้าฝนเนี่ยก็จะให้ผมเนี่ยมาเล่าปิดท้ายเรื่องที่9 ที่
อื ม
ช่องเดิมนะคือเผาผีแทบทุกสัปดาห์
ครับ อืมถูกต้องถูกต้อง
ก็ 3 เดือนติดที่ผมต้องเล่าช่วง ท้ายช่วงเนี่ยเรื่องที่9เนี่ย
อืม
ทุกสัปดาห์เจอพ่อบอกนัด
ครับ
3 เดือนแล้ว ขอพักแป๊บนึง
อา อาๆนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามาเล่าเราเล่าด้วยกันแล้วนะครับแล้วก็
เออ จะมาบ่อยๆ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 จ้ะ
ว่ากันไป ได้ มาได้เลยพี่นะครับ ได้เลยพี่พีวันนี้ขอบคุณมากนะ
รักษาสุขภาพนะไม่ค่อยเสียงไม่ค่อยสบายเลย
โอ้โฮมันจริงผมนอนน้อยมา กี่คืน
อากาศไม่ดีด้วยช่วงนี้
ไม่3-4คืนแล้วพอดีพระอาจารย์ท่านมาพระอาจารย์แดงมานะครับ
อืม
มาจำวัดที่เนี่ยนะครับที่ออฟฟิศนี่แหละครับแล้วก็เราก็ด้วยความเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องดูแลท่านมันเอาจริงๆเนาะ
อืมอืม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรามาเราก็ต้องดูแลท่านเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นะวันนี้ผมก็แอบนอนในห้องจัดอะเมื่อคืนผมไม่ได้นอนบ้านนะผมนอนที่นี่ เนี่ยเพราะว่าตอนเช้าผมจะไปซื้อภัตตาหารมาถวายพระอาจารย์
อืม
นะสรุปสุดท้ายผมก็ไม่ได้ไปครับพี่ๆ
อืม
พี่ๆ
นำมาถวายให้ถูกไหม
ไปซื้อพี่ๆในทีมงานเขาออกไปซื้อมาให้นะฮะแล้วผมก็พอถวายพระอาจารย์เสร็จปุ๊บผมก็ลงมาเข้ามาในห้องหลับอีก
อืม
แล้วก็ตอนเที่ยง
เออมันบางทีมันแป๊กเองไงใช่ไหมบางทีมันแป๊กไปเองไง
โอ้มันป๊อกหมดเลยอะครับเออเพราะฉะนั้น
ใจดับไปเอง
ได้เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเสร็จงานนู่นนี่นั่นก็กลับไปนอนแล้วต้องขอโทษคุณผู้ฟังด้วยว่า2วันเนี้ยอาจจะ5เรื่อง6เรื่องต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาเขาเรียกอะไรใช้หนี้ให้แล้วกันเนาะ นะฮะ
รักษาสุขภาพนะแล้วก็ทุกท่านด้วยนะฮะช่วงนี้อากาศได้ข่าวว่าฝนจะตกแล้วเนี่ย
เช่นกัน ครับ
นะแล้วก็อีกเรื่องนึงเสพข่าวยอมรับตอนนี้แต่ละคนประเทศไทยเนาะก็รู้ว่าข่าวอะไรเนาะ
เออ
ทั้งข่าว เพื่อนบ้านมั่ง ข่าวนู่นมั่งข่าวของคนเกี่ยวความเชื่อมนุษย์ พี่คงไม่เจาะจงรายละเอียดเนาะ
ครับ
ตอนเนี้ย เสพข่าวก็อย่าเป็นแค่ผ่านๆไปแล้วกันเพราะทั้งเรื่องปัญหาชายแดนทั้งเรื่องของคนที่
อืม
ทำธุรกิจทางด้านความเชื่อของคนน่ะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน
อืมอืม
ถูกไหม แล้วเราฟังเข้าไปเราก็รู้สึกว่ามันไม่ดีไปด้วย
ครับ
แล้วรวมถึงที่ผ่านมาก็วงการผ้าเหลืองใช่ไหมอีก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ดังนั้นเสพข่าวอะไรที่ผ่าน พอฟังจบก็คือจบดีกว่าเนาะ
อืม
มัน
เอาเป็นว่าแล้วแต่ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแล้วกันครับ
ใช่ คือเสพได้แต่ว่าเสพให้มันอยู่ในระดับพอดีที่แบบไม่ได้ไปวิตกจะอะไรเกินไปเพราะว่า
ผมว่า อืม อืม
เราได้แต่ฟังอย่างชายแดนเราก็ทำใจดีกว่าแต่เรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์
ครับ
ที่เกี่ยวกับความเชื่อเราก็วางลงแล้วกัน มันเป็นกรรมทุกอย่างมันคือกรรมเนาะ
ครับ ครับ
ทุกอย่างคือกรรมดังนั้นก็ปล่อยก็ไปตามกรรมแล้วกัน
อืมโอเคได้เลยครับขอบคุณพี่พีนะ
เนาะ ผมครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้นะครับหากเราไม่สนุกหรืออะไร
ไม่เป็นไรเลยครับ ได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนาะ ครับผมครับผมสวัสดีครับ